นี่คือบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ที่อยู่ๆเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี 2021 ที่ผ่านมา ก็ได้มีแสงสว่างวาบปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า พร้อมกับเสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่วบริเวณ จนทำให้คนไทยต่างตื่นตกใจไปทั่วทั้งโซเชียลมีเดีย หากย้อนกลับไปอีก 8 ปีก่อนหน้า ก็ได้มีเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นที่เมืองเชลยาบินสก์ในประเทศรัสเซียเช่นกัน แต่กลับเป็นเหตุการณ์ในฉบับที่รุนแรงกว่านี้มาก เพราะหลังจากที่ชาวรัสเซียนับแสนคนเห็นเปลวไฟลุกโชนพาดผ่านท้องฟ้าได้ไม่นาน ก็ได้มีการระเบิดของคลื่นกระแทกที่รุนแรงตามมาในอีกไม่กี่วินาทีให้หลัง ส่งผลให้มีอาคารบ้านเรือนจำนวนมากเสียหาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 1,500 คน จากเหตุการณ์ที่แน่ชัดว่ามาจากการระเบิดของดาวตกกลางอากาศ ทำให้ต่อมาในปี 2015 องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐ หรือ NASA ก็ไม่รอช้าที่จะอนุมัติแผนการทดสอบภารกิจป้องกันโลกจากดาวเคราะห์น้อย ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คลิปวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Blockdit
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff. Falcon 9 with the DART mission on the way for humanity's first ever planetary defense test mission.
ภารกิจ Double Asteroid Redirection Test หรือ DART คือแผนการทดสอบการปรับเปลี่ยนวงโคจรของดาวเคราะห์น้อย ด้วยวิธีการนำยานอวกาศขนาดเท่ากับรถบรรทุกเข้าไปพุ่งชน ซึ่งตัวยานได้ปล่อยตัวสู่อวกาศเมื่อช่วงปลายปี 2021 ที่ผ่านมา โดยที่เส้นทางของ DART ได้ถูกตั้งไว้ไปยังบริวารของดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่ง ที่มีชื่อว่า Dimorphos ซึ่งมีขนาดเทียบเท่ากับมหาพีระมิดกีซ่าของชาวอียิปต์โบราณ สมมติว่าถ้าเจ้า Dimorphos ดวงนี้มีเส้นทางตรงมายังโลก มันก็จะก่อให้เกิดหลุมอุกกาบาตที่มีขนาดใหญ่กว่า 6 กิโลเมตร พร้อมกับสร้างแรงระเบิดที่สามารถทำลายล้างมหานครอย่างกรุงเทพได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นภารกิจ DART จึงเป็นการทดสอบครั้งสำคัญที่มนุษยชาติจะเรียนรู้วิธีการปกป้องโลกเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ตัวยานอวกาศ DART ก็ยังได้ติดตั้งเทคโนโลยีสุดล้ำยุคของ NASA เอาไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่แบบม้วนได้ ที่ได้มีการทดสอบมาก่อนหน้าบนสถานีอวกาศนานาชาติเมื่อช่วงปีที่ผ่านมา หรือแม้แต่การใช้เครื่องยนต์การขับเคลื่อนด้วยไอออน ซึ่งอาจปฏิวัติวงการการสำรวจอวกาศได้ในอนาคต ทาง NASA ได้มีการคำนวณว่ายานอวกาศ DART จะใช้เวลาเดินทางฝ่าห้วงอวกาศเป็นเวลาประมาณ 1 ปีหลังจากการปล่อยตัว ก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนการพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยเดมอฟอสด้วยความเร็วกว่า 6 กิโลเมตรต่อวินาที หรือเร็วกว่ากระสุนปืนถึง 4 เท่า ซึ่ง DART จะใช้เทคโนโลยีกล้องรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Draco เพื่อคำนวณเส้นทางและกำหนดพิกัดให้ตัวยานปะทะเข้ากับเป้าหมายอย่างแม่นยำโดยอัตโนมัติ เนื่องจากวิศวกรภาคพื้นไม่สามารถควบคุมยานทางไกลได้ จากสัญญาณที่ล่าช้าระหว่างโลกกับตัวยาน โดยที่ในช่วงระหว่างการพุ่งชนเกิดขึ้น ก็จะมียานอวกาศขนาดเล็กแยกตัวออกมาจาก DART อีกลำหนึ่ง เพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์การพุ่งชนส่งกลับมาอย่างโลก อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน หลังจากนั้นในปี 2024 องค์การอวกาศสหภาพยุโรปหรือว่า ESA ก็จะส่งยานอวกาศอีกลำหนึ่งที่มีชื่อว่าเฮราตามขึ้นไปตรวจสอบผลการปะทะของ DART อย่างละเอียด ซึ่งในภารกิจนี้ก็จะมีการส่งยานหลักไปโคจรล้อมรอบ พร้อมกับหุ่นยนต์ขนาดเล็กที่ผลิตโดยองค์กรการสำรวจอวกาศญี่ปุ่น ที่สามารถรับความเสี่ยงได้มากกว่าตัวยานแม่ ลงไปสัมผัสกับพื้นผิวของไดโมฟอส จนแน่ใจว่าวงโคจรของดาวบริวารดวงนี้ มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนตามที่คาดการไว้ จึงนับเป็นการสิ้นสุดภารกิจทดสอบการคุ้มกันโลกจากดาวเคราะห์น้อยครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ว่าถ้าหากเกิดมหันตภัยจากอวกาศขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนวงโคจรของวัตถุอันตรายเหล่านั้น ออกไปให้พ้นเส้นทางสู่โลกได้ หรือถ้าเกิดว่าภารกิจด้านนี้ล้มเหลวขึ้นมา มนุษยชาติก็ยังมีเวลาอยู่อีกมากมายที่จะทดลองค้นหาวิธีการใหม่ๆ ในการรับมือภัยพิบัตินอกโลก เพื่อหวังว่าเราจะไม่ลงเอยแบบไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปเมื่อ 65 ล้านปีก่อนก็แล้วกัน
There's a comet headed directly towards Earth.
Do you know how many the world is ending meetings we've had over the last 2 years?
Drought, famine.
Hole in the ozone is so boring.
ซึ่งคุณสามารถติดตามข่าวสารการพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษย์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน Blockdit ที่ได้รวบรวมนักเล่าเรื่องเอาไว้อย่างมากมาย เพื่อมอบบทความสาระความรู้ดีๆ ฉบับย่อยง่ายสำหรับผู้ใฝ่รู้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ หรือถ้าคุณอยากเป็นนักเล่าเรื่องราวเหมือนกับเรา Blockdit ก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาเป็นนักเขียน พร้อมกับสร้างรายได้ ซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลด Blockdit ได้ที่ Play Store หรือ App Store ได้แล้ววันนี้ พวกเรา SPACETH แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป